สวัสดีค่ะคุณทุกคน ตื่นเต้นกับ Sarafin ENGAGE ที่นี่ สำหรับคนไทยที่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ข้อมูลความปลอดภัย และอีกมากมายในวิดีโอนี้ คุณจะพบวิธีที่แพลตฟอร์มของเราที่ขับเคลื่อนด้วย AI ที่ทรงพลังเปลี่ยนแปลงวิธีการสอนและการเรียนรู้ของครู และนักเรียนมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ กับ Sarafin ENGAGE คุณจะพบกับการเรียนรู้ที่น่าสนใจ และเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้คุณเสิร์ฟแนะนำคุณคือผู้นำที่สวยงามมาค้นพบความสำเร็จในการเรียนรู้กันเถอะค่ะอย่าลืมเยี่ยมชม www.sarafin.io และคลิกที่ภาษาไทย
All together. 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 All together.